สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ลุงหนวดเกษตรออนไลน์นะจะพาท่าน มาชมนะฮะการให้ปุ๋ย นะฮะทุเรียนเล็ก ทุเรียนที่เป็น ทุเรียนหมอนทองครับ เป็นสูตร ที่ผมใส่ตอนนี้ก็คือ 6-3-3 ครับ วิธีการใส่ก็คือใส่รอบโคลนหรือรอบทรงพุ่มนะครับ แล้วก็ในทรงพุ่มเล็กน้อย นะครับ 6-3-3 เนี่ยให้คนงานใส่ได้ครับ เพราะว่าถือว่าเป็นอินทรีย์เคมีนะครับผม ส่วนใหญ่ก็มีส่วนผสม มากมายครับ ทั้งขี้วัวขี้ควาย แล้วก็พวกขี้ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะขี้ค้างคาวครับผม ขี้ค้างคาวนี่เป็นส่วนสำคัญในการที่จะช่วยบำรุงนะฮะ ให้กับทาง ทุเรียนเรานะครับ ทั้งทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่ใส่ได้ทั้งหมดครับผม ใส่ได้ทั้งหมดนะครับ ผมจะใส่สลับกันนะครับ สูตรเสมอ 16 16 16 15 15 อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วจากนั้นก็ใส่ 25 7 สลับไปนะฮะ แล้วก็มี 6-3-3 นะฮะเป็นอินทรีย์เคมีนะครับ ผมจะสลับใส่ครับทุก 15 วัน ถ้าใส่ไม่เยอะนะครับ ถ้าใส่เยอะ ก็ทุเรียนก็จะอาจจะ สำลักปุ๋ยได้นะครับ โดยเฉพาะปุ๋ยเคมี นะครับ แต่ปุ๋ยสีอินทรีย์เคมีนี่ใส่ไปเลยครับผมก็ใส่เยอะหรือหนักมือ ก็ถือว่าไม่เป็นไรครับ ครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ ให้ความสนใจ นะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ลุงหนวดเกษตรออนไลน์ครับผมสวัสดีครับ